สวัสดีค่ะ ดาราgossip มาแล้วค่ะ ตะลึงทั้งไอจีภาพของเบลล่าเซตนี้ทำฮือฮาหนักมาก สวยเป็นเหตุเม้นสนั่นไอจีมีความสุขทั้งเรื่องของความรักและเรื่องของหน้าที่การงาน พอพักนี้ดูเหมือนว่าจะมีซีนหวานกับพี่เวียร์ หวานใจต่างช่องออกมาให้เห็นกันอยู่เรื่อยๆ ทั้งแซวทั้งไปโผล่ในช่อง YouTube ของพี่เวียร์ หรือคอมเมนต์หวานๆผ่านอินสตาแกรมก็มีออกมาให้เห็น แถมตอนนี้ความรักของทั้งคู่เดินทางมาถึง 8 ปีแล้วด้วยค่ะ ล่าสุดใน Instagram Account bellacampen_mm_pantip ได้โพสต์ภาพของเบลล่าในชุดเดรสสีฟ้าขาวพริ้ว ยืนโพสท่าสวยๆอยู่ริมชายหาดสำหรับภาพที่ถูกถ่ายขึ้นเมื่อครั้งไปถ่ายละครเรื่อง Dare to Love ให้รักพิพากษา แถมงานนี้ยังมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์รัวๆเลยล่ะค่ะ บอกเลยว่าสวยทั้งคนสวยทั้งวิวเลยจ้า ไปรับชมภาพกันเลยค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากที่นี่ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดาราgossipด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ